ทีนี้เรามาตรวจสอบนะครับประเด็นเรื่องของท่าทีโจไบเดนที่ได้มีการขึ้นแถลงนะครับต่อ Senator แล้วก็ House of Representatives ก็คือสองสภาของคอนเกรสนะครับว่าดูแล้วมีแนวโน้มว่าอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่หลายฝ่ายคาดคิดเอาไว้จะส่งผลอย่างไรกันบ้าง พูดคุยกับแขกรับเชิญเราในวันนี้นะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยของบล ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี นะครับดรจิติพลพฤกษาเมธานันท์คุณต้าคุณต้ากันดีสวัสดีครับดรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีดรวิทย์สวัสดีท่านผู้ชมครับ คุณเฟิร์นด้วยครับ
วันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นสัปดาห์แห่งการแถลงแล้วก็มีตัวเลขหลายตัวที่ต้องจับตานะคะสองวันเราเห็นไปแล้วเจพาวพูดชัดทีเดียวนะคะว่าจะต้องกดเงินเฟ้อให้ลงมาสู่เป้าหมาย
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ งานยังไม่จบขึ้นดอกเบี้ยได้เร่งได้เร็วกว่านะคะประเด็นเหล่านี้เองกดดันมากน้อยแค่ไหนหรือทำให้เราเห็นสัญญาณของทิศทางนโยบายการเงินเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
สัญญาณของทิศทางนโยบายการเงินเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ เพราะว่านโยบายการเงินก็ยังอยู่ในเชิงของความเข้มงวดอยู่นะครับ แต่จุดที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือมุมมองของตลาดเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็แมกนิจูดหรือว่าขนาดของการใช้นโยบายทางการเงินเนี่ยก็เรียกว่ามีวาไรตี้ขึ้นมากว่าเดิมเยอะมากนะครับ จุดที่เราเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ก็คือการขึ้นดอกเบี้ยระยะสั้นนะครับของทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี หลังจากที่คุณเจอโรม พาวเวลเนี่ยขึ้นไปให้ testimony นะครับ จริงๆทั้งสองสภานะครับเราเคยมองไว้ก่อนแล้วว่ายังไงก็ตามเนี่ยคำถามเรื่องเงินเฟ้อจะต้องเป็นคำถามหลักแน่นอนนะครับ แล้วก็ด้วยตัวเลขณปัจจุบันเนี่ยตอบอย่างอื่นไม่ได้นะครับ นอกจากขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้าสิบ basis point นะครับในการประชุมครั้งหน้าเนี่ยผมเชื่อว่ามีโอกาสสูงขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งที่ market เนี่ยคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ในอนาคตอีกสองครั้งนะครับก็น่าจะไปจบประมาณช่วงเดือนหกนะครับ ดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยก็น่าจะขึ้นไปถึงประมาณ ห้าจุดห้า ถึง ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ตรงนี้ก็เป็นความเสี่ยงของตลาดที่เรากำลังจับตามองอยู่ครับ
ดรโจครับถ้าเกิดว่ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างที่ว่าจริงพูดง่ายคือเข้มข้นแล้วก็อาจจะยาวนานไปกว่าที่ตลาดคาดการณ์ก่อนหน้านี้จะส่งผลกระทบต่ออะไรบ้างโดยเฉพาะยิ่งในแต่ละสินทรัพย์จะได้รับผลกระทบเท่ากันมากน้อยขนาดไหนอย่างไรครับ
อย่างแรกเลยนะครับก็คือการเปลี่ยนมุมมองตรงนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าความเสี่ยงของการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นอย่างชัดเจนนะครับจริงตราสารหนี้เนี่ยเราบอกก่อนนะครับว่าจริงๆการขึ้นดอกเบี้ยถ้าเกิดเป็นค่อยๆขึ้น ยี่สิบห้า basis point หรือว่า สิบ basis point เนี่ยมักจะไม่ได้ส่งผลกระทบในระยะสั้นมากนักนะครับในระยะยาวเนี่ยสุดท้ายแล้วจะค่อยๆปรับตัวขึ้นไปซึ่งก็ไม่ได้ทำให้นักลงทุนเนี่ยจำเป็นต้องปรับ portfolio ระยะสั้นหรือว่ามี technical call นะครับแต่ว่าถ้าเกิด ห้าสิบ basis point กลับมาอันนี้คิดนิดนึงนะครับว่า ระยะภายในอีกช่วงประมาณแค่ไม่ถึงสามเดือนเนี่ยจะมีผลตอบแทนที่สูงขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างมากนะครับตรงนี้มักจะทำให้ตลาดมีความผันผวนในฝั่งของตราสารหนี้เนี่ยเราคิดว่า หนึ่งก็คือด้วยนโยบายลักษณะนี้เนี่ย นักลงทุนชะลอการลงทุนก่อนได้นะครับไม่ต้องรีบเข้าไปสะสมขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดในฝั่งของหุ้นเราจะมองสองด้านนะครับตอนนี้ทีสิสของการลงทุนเนี่ย
อืม
สหรัฐถ้าจะสามารถขึ้นดอกเบี้ยได้แสดงว่าภาพรวมของเศรษฐกิจในอนาคตต้องเติบโตแล้วก็แข็งแรงนะครับตรงนี้เราจะมองว่า
อืม
ถ้าเป็นการลงทุนของหุ้นเนี่ยเราจะเอียงไปทางด้านหุ้นที่มีมูลค่าหรือว่าหุ้นที่เป็นวัฏจักรเศรษฐกิจสามารถเติบโตไปได้ตามวัฏจักรเนี่ยมากกว่าหุ้นที่เป็นหุ้นโกรธนะครับแต่ถ้าเกิดเราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าภาพรวมของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นได้จริงเช่นตัวเลขเศรษฐกิจนะครับหรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อก่อนที่จะประชุม
อืม
เอฟ โอ เอ็ม ซี รอบถัดไปนะฮะมีตัวเลขที่เราต้องรอกันอยู่หลายตัวเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ได้ดีจริงอย่างที่ทุกคนคาดไว้นะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องคิดนิดหนึ่งนะครับว่าจะลงทุนในสหรัฐหรือเปล่าทีสิทธิ์ของเราก็คือว่าไม่ต้องไปเสี่ยงนะครับกับฝั่งสหรัฐมากนักก็อาจจะมาลงทุนในธีมที่ผมตั้งชื่อว่า
อืม
Rest of the World นะครับหรือว่าที่อื่นในโลกที่ไม่ใช่อเมริกาตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะให้ผลตอบแทนดีกว่านะครับ
อืม
ส่วนสุดท้ายเนี่ยที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยก็คือถ้าเกิดเรารู้สึกว่าการขึ้นดอกเบี้ยจะส่งผลกระทบกับสินทรัพย์หลักเนี่ยตอนนี้ย้ายมาลงทุนในสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ทางเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือว่าถ้าเป็นของฝั่งคนไทยเนี่ยก็อาจจะมีการ hedging ในฝั่งของดอลลาร์นะครับมีการถือดอลลาร์ asset รอไว้ก็น่าจะเป็นกลยุทธ์การลงทุนที่พอใช้ได้นะครับสำหรับ weather the storm นะครับในช่วงที่ Fed มีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยเร็วครับ
ค่ะดรโจ๊กคะเมื่อสักครู่บอกว่ามีหลายตัวเลขทีเดียวที่ต้องจับตานะว่ามีอะไรบ้างแล้วเราคาดการณ์ตัวเลขออกมาในทิศทางไหนจะยิ่งเป็นตัวเร่งให้ Fed ต้องขึ้นดอกเบี้ยห้าสิบ basis point แล้วก็ขึ้นต่อเนื่องยาวหรือเปล่าหรือมันอาจจะพอแผ่วลงบ้างไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อหรือว่าตลาดแรงงานเนี่ยค่ะ
ครับผมคิดว่าจุดที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยหลายคนจะมองเรื่องของตลาดแรงงานนะครับซึ่งร้อนแรงตรงนี้มากตรงนี้ผมเชื่อว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าอะไรที่เราต้องจับตานะฮะปัญหาอยู่ที่ว่าเมื่อไหร่นะครับที่จะทำให้ตลาดเนี่ยมีความ เปลี่ยนใจนะครับหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ภาพหนึ่งที่ผมอยากจะหยิบขึ้นมาโชว์นะครับก็คือในเรื่องของภาพของตลาดแรงงานนะครับอ่ะถ้าเกิดเราดูภาพของตลาดแรงงานตรงนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าจริงๆเรื่องของการเติบโตผมเอาแท่งสีน้ำเงินมาให้ดูนะครับว่านี่คือการจ้างงานของฝั่งสหรัฐรายเดือนนะครับจะสังเกตเห็นว่าทุกคนจะเห็นเป็นภาพเดียวกันนะครับว่าการจ้างงานเนี่ยมีเป็นบวกตลอดเวลาเลยไม่เคยมีไม่จ้างงานเลยนะครับแล้วก็เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมาถึง ห้าแสน กว่าตำแหน่งนะครับกราฟนี่พุ่งขึ้นสูงนะครับแล้วก็การว่างงานเนี่ยลงมาเหลือประมาณแค่
ค่ะ
สามจุดสี่ ตรงนี้เป็นจุดที่นักลงทุนกังวลนะครับว่าถ้าเกิดการจ้างงานเนี่ยดีมากๆโอกาสที่จะ นำไปสู่นะครับเงินเฟ้อที่สูงหรือว่าค่าจ้างที่สูงขึ้นเนี่ยมันมีนะครับแต่พอมาดูภาพด้านขวาผมเอาภาพมาให้ดูนะครับตัวนี้เรียกว่าเป็นปริศนาของตลาดแรงงานรอบนี้นะครับเพราะว่าค่าจ้างเนี่ยปรับตัวลงมาตลอดนะฮะแม้ว่าการจ้างงานจะสูงงงนะฮะงงมากนะครับในฝั่งของอเมริกาเนี่ยก็คือปกติเราต้องคิดว่าถ้าการจ้างงานดีๆเนี่ย
อืม อืม
ทุกคนก็จะต้องแย่งคนงานแล้วค่าจ้างก็จะต้องขึ้นแต่กลายเป็นว่าค่าจ้างก็ลงเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นจุดที่ผมคิดว่าน่าจับตาเพราะฉะนั้นวันศุกร์นี้นะครับสิ่งที่เราจับตาไม่ใช่แค่ว่าสหรัฐจะจ้างงานกี่ตำแหน่งนะครับแต่ว่าต้องจับตาดูด้วยว่าค่าจ้างมันจะปรับตัวขึ้นมาเหมือนที่เราคิดไว้ตามทฤษฎีหรือเปล่าหรือว่าถ้ามันลงเนี่ยโอกาสที่ธนาคารกลางสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยก็ไม่เยอะมากนอกจากนั้นนะครับถ้าเกิดมีตัวเลขอื่นที่ผมหยิบมาก็คือจะมีวันที่สิบสี่นะครับที่จะมีการรายงาน ซี พี ไอ ตัวนี้ก็จะปรับตัวลงเหมือนกันจากประมาณ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับลงมาเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าเป็นตัวเลขก่อน เอฟ โอ เอ็ม ซี เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะทำให้มุมมอง ห้าสิบ basis point เนี่ยถูกกดดันมากขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะถ้าขยับไปวันที่สิบห้าก็จะมีการรายงานตัว พี พี ไอ นะครับก็คือเป็น Producer Price Index ต้นทุนของการลงทุนก็จะปรับตัวลงมาเช่นเดียวกันนะฮะเหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตลาดเปลี่ยนใจได้เพราะว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี รอบนี้ก็จะอยู่ในวันที่ ยี่สิบสาม หรือประมาณช่วงปลายเดือนครับ
ค่ะ
ดรโจครับทีนี้ถ้าเกิดว่าสหรัฐเดินหน้าในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบที่ดูแล้วดุดันมากขึ้นแบบนี้เนี่ยจะส่งผลให้นโยบายการเงินของธนาคารกลางอื่นๆของโลกซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบเช่นกรณีที่ว่าเงินอ่อนค่าลงหรือสาเหตุต่างๆจะส่งผลกระทบมากน้อยขนาดไหนด้วยไหมครับ
ผมเชื่อว่าสองกลุ่มนะครับที่เราต้องจับตากลุ่มแรกเลยก็คือในเรื่องของธนาคารกลางที่เป็นธนาคารกลางใหญ่ของโลกนะครับผมเชื่อว่า ห้าสิบ basis point นะครับหรือว่าการเปลี่ยนมุมมองของนโยบายทางการเงินตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ อี ซี บี หรือว่า บี โอ เจ เนี่ยต้องมี action ตามค่อนข้างค่อนข้างแน่นอนนะครับอย่าง บี โอ เจ ตอนนี้นะครับ สำหรับสำหรับการประชุมครั้งนี้เนี่ยอาจจะบอกว่า ไม่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนักเพราะว่าเป็นครั้งสุดท้ายของคุณคุโรดะนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับโอกาสที่จะใช้นโยบายการเงินเข้มงวดเนี่ยมีแน่นอนเพราะว่าส่วนต่างตอนนี้เรียกว่าสูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์นะครับสูงขนาดไหนคือญี่ปุ่นเนี่ยจะดูง่ายมากนะครับเพราะว่านโยบายการเงินเขาอยู่ระดับประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย
อืม
hedging cost นะครับของคนญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเทียบกับ ยู เอส Treasury เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสูงมากนะครับคือการไปลงทุนในฝั่งของสหรัฐเนี่ยโอกาสที่จะได้กำไรกลับมาเนี่ยแทบจะไม่มีเลยเพราะว่า
ค่ะ
ดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงตรงนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่า มันจะทำให้นักลงทุนในฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยมีการขายพวกสินทรัพย์ในในต่างประเทศแล้วก็ย้อนกลับเข้าไปตรงนี้นโยบายการเงินผมเชื่อว่าอาจจะต้องมีการเวเตอร์หรือว่ามีการแก้ไขปัญหาเรื่องความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนที่สูงเกินไปนะฮะด้วยการใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดมากขึ้นในฝั่งของยุโรปเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าภาพรวมของเงินเฟ้อเนี่ยเรียกว่าลงช้ากว่าในฝั่งอเมริกานะครับถ้าอเมริกายังเร่งแบบนี้อยู่ก็อาจจะเห็นนโยบายการเงินที่เข้มงวด ห้าสิบ basis point อาจจะยังมีให้เห็นในฝั่งของยุโรปเช่นเดียวกันนะครับแต่ความแตกต่างถ้ามองในเรื่องของการลงทุนเนี่ยค่าเงินที่แข็งในฝั่งของยุโรปเนี่ยมักจะเป็นบวกกับการลงทุนในฝั่งของยุโรปมากกว่าลบนะครับก็จะไปย้ำธีมการลงทุนที่เราบอกว่าถ้าอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเราก็ย้ายไปลงทุนในต่างประเทศน่าจะได้ผลบวกมากกว่าเนี่ยมากขึ้นนะครับส่วนในฝั่งของประเทศ อี เอ็ม นะครับรวมถึงไทยเนี่ยผมเชื่อว่า จุดสำคัญคือความแตกต่างของเรื่องเงินเฟ้อนะครับ ประเทศที่มีเงินเฟ้ออาจจะสามารถใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับ เพื่อลดปัญหาการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ แล้วก็ลดส่วนต่างตรงนี้ได้ แต่ประเทศที่เงินเฟ้อลดลงนะครับ หรือว่าประเทศที่เงินเฟ้อไม่สูงเนี่ย
อืม
มันบอกเราสองอย่าง อย่างหนึ่งก็คือภาพรวมของเศรษฐกิจมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากนะครับ อย่างที่สองก็คือไม่ได้มีแรงกดดันด้านราคา
อืม
การขึ้นดอกเบี้ยไปเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจมากกว่าที่เราคิดไว้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ โอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยก็ยังน้อยอยู่ เพียงแต่ว่าผลที่เราควรจะต้องจับตาก็คืออัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะผันผวนมากขึ้น ถ้าในฝั่งของสหรัฐยัง keep on ขึ้นดอกเบี้ย แล้วเราคงดอกเบี้ยเพื่อรักษาภาพรวมของเศรษฐกิจให้เติบโตได้ในระดับปกติครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้ามองกลับมาในโลกของการลงทุนเมื่อสักครู่บอกแล้วนะคะว่าอ่าในตราสารหนี้เองชะลอไปก่อนหุ้นควรเป็น value เป็น rest of the world แต่ว่าในบ้านเราหุ้นไทยล่ะคะ เราเห็นโอกาสเห็นความท้าทายอะไรบ้างผลกระทบที่น่าจะเกิดขึ้นจากการที่ Fed ขึ้นดอกเบี้ยและอาจจะแรงด้วยมีอะไรบ้างคะ
ครับจริงๆเรามองเป็นสามกรณีนะครับ ถ้าเกิดจะให้ชัดก็ในในภาพที่ผมหยิบขึ้นมาให้ดู อย่างแรกเลยก็คือภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยต้องคิดแบบนี้ก่อนนะครับ ว่าในส่วนของ base case เนี่ยผมเชื่อว่าเศรษฐกิจโลกไม่ถดถอยนะครับ เงินเฟ้อในฝั่งของทั่วโลกเนี่ยคงตัวอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Fed ใช้ดอกเบี้ยสูงผลที่จะกระทบกับบ้านเราเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างแรกเลยคือหุ้นคงไม่ได้กระทบมากถ้าเศรษฐกิจไม่ได้ชะลอตัวนะครับตราสารหนี้อาจจะมีการปรับตัวขึ้นยิวอาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นบ้างนะครับราคาปรับตัวลดลงเพราะว่าถ้าเกิดเจอ ห้าสิบ basis point ขึ้นไปอีกนะครับตัวนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามองในส่วนของ worst case นะครับถ้าเกิดสุดท้ายเนี่ยเราเชื่อว่านโยบายการเงินไม่ใช่ จุดสิ้นสุดนะครับอ่าแล้วก็ภาพรวมของเงินเฟ้อเนี่ยยังสามารถกระโดดขึ้นมาอีกหรือว่าฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็ทำให้รายได้หดตัวเราจะเห็นแล้วนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับถ้าเกิดน้ำมันปรับตัวขึ้นหรือว่า ราคาสินค้าพลังงานปรับตัวขึ้นเนี่ยเรามีโอกาสขาดดุลบัญชีการค้านะครับได้สูงมากตัวนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังว่าอาจจะมีแรงขายในส่วนของทั้งหุ้นแล้วก็บอนด์อยู่นะครับตัวนี้เราก็แนะนำว่าหลบมาในฝั่งของ alternative asset น่าจะดีที่สุดในกรณีที่ดีที่สุดนะครับก็คือจับพลัดจับผลูนะครับดอกเบี้ยจะเป็นยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าราคาน้ำมันปรับตัวลงนะครับแล้วก็เศรษฐกิจโลกไม่ถดถอยนะครับ Fed ไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าคงดอกเบี้ยไว้นานเนี่ยอันนี้จะเป็นกรณีที่ดีที่สุดของเรานะครับแล้วก็ปีนี้น่าจะเป็นปีที่สดใสของไทยในแง่ของเอาลุกนะครับเพราะว่าเราก็มีเรื่องของการเลือกตั้งด้วยนะครับครึ่งหลังของปีก็น่าจะเป็นบวกแต่ว่า condition ก็คือราคาน้ำมันอาจจะไม่ต้องสูงนะครับแล้วก็เศรษฐกิจโลกไม่ถดถอยครับ
ค่ะ
ดรโจ๊กขอเพิ่มอีกนิดนึงครับไหนๆคุยถึงเรื่องเมืองไทยแล้วเนี่ยนะครับจากการที่ค่าเงินบาทดูแล้วอ่อนค่าลงเยอะพอสมควรในช่วงนี้และท่าทีของ Fed ที่ดูแล้วดุดันในการที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะส่งผลกระทบต่อค่าเงินบาทตอนนี้ที่บอกผันผวนได้หลายทิศทางยังไงบ้างครับ
ผมเชื่อว่าจุดแรกนะครับที่เราดูก็คือเรื่องของส่วนต่างของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ระดับของเงินบาทเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากแต่มันจะทำให้เราต้องคาดหวังกับความผันผวนที่สูงนะครับเราเห็นสามสิบสี่วันนึงเปิดมาอีกวันนึงสามสิบห้าเปิดมาอีกวันสามสิบหกเนี่ยคือไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในช่วงลักษณะนี้เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวไว้นะครับ
อืม อืม
ในมุมมองของพื้นฐานนะครับในมุมมองของพื้นฐานเนี่ยผมยังมองสองเรื่องนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการขาดดุลแล้วก็เกินดุลนะครับจะสังเกตว่าประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างเซนซิทีฟกับมุมมองในอนาคตตรงนี้มากถ้าเกิดมีคิดว่านักลงทุนต่างชาติจะกลับมานะครับหรือว่านักท่องเที่ยวจะกลับมาเนี่ยโอกาสแข็งค่าเร็วเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงเพราะว่าเราเคยทำให้ทั่วโลกเห็นนะครับว่าประเทศเราเนี่ยสามารถเกินดุลต่อเนื่องได้แค่มี
อืม อืม
สองสาม ปัจจัยเองเท่านั้นเองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นบวกอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอตัวเลขเข้ามา support นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของพื้นฐานเนี่ยผมเชื่อว่าเราไม่ได้แย่ไปกว่าเดิมนะครับแล้วเราก็ยังสามารถที่จะมีอัตราแลกเปลี่ยนในระดับประมาณสามสิบนะครับถึงถึงสามสิบสามได้นะครับก็คือมีโอกาสที่จะแข็งกลับลงไปได้ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของมุมมองตลาดจะสังเกตเห็นว่าช่วงนี้จริงๆแล้วไม่ได้มี inflow หรือ outflow มากผิดปกตินะครับแล้วก็ไม่ได้มีการไม่ได้มีนักท่องเที่ยวหรือว่ามีการนำเข้าส่งออกที่ผิดปกติแต่ว่าค่าเงินบาทผันผวนเร็วมากนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยมีการเปิดรับหรือปิดรับความเสี่ยงเร็วตรงนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับ ค่อนข้างชัดเจนว่ารอบนี้จะมีสองสถานการณ์นะครับก็คือเศรษฐกิจดีแล้ว Fed ขึ้นดอกเบี้ยอันนี้ก็จะทำให้ตลาดเข้าสู่โหมด
อืม
risk off ง่ายขึ้นนะครับเงินบาทมีโอกาสอ่อนทุกคนต้องระวังนะครับถ้าเกิดภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐยังขยายตัวอยู่ตรงนี้ก็อาจจะเห็นเงินบาทที่เรียกว่าลอยตัวสูงกว่าสามสิบห้าขึ้นไปได้นะครับถ้าตลาดปิดรับความเสี่ยงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มเห็นนะครับว่า Fed เริ่มผ่อนคันเร่งนะครับแล้วก็ตลาดเนี่ยกลับมาเป็นบวกนะครับนักลงทุนเริ่มกลับมาลงทุนในจีนอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเรามีโอกาสเหมือนกันที่จะเห็นเงินบาทเนี่ยทะลุระดับสามสิบสี่ลงไปเห็นสามสิบสามได้เช่นเดียวกันครับ
อืม
ค่ะ
นะอ่ะชัดเจนมากวันนี้ขอบคุณดรโจ๊กมากนะครับคุยกับเราแต่เช้าเลยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับโชคดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดร.จิติพล พฤกษาเมธานันท์นะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี นะคะ ดังนั้นมุมมองตลาดเปลี่ยนชัดเจนทีเดียวนะคะ มีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point ในการประชุมเดือนมีนาคมนี้ แล้วก็ขึ้นอีก สอง ครั้งคือพฤษภาคมมิถุนายนไปจบที่ปลายก็คือ ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นลงทุนเนี่ยต้องระมัดระวังการลงทุนตราสารหนี้กันสักหน่อยชะลอการลงทุนไปก่อนก็ดีนะคะ ส่วนหุ้นถ้าอยากลงทุนก็เน้นหุ้น value ไม่ใช่หุ้น growth นะคะ แล้วก็สินทรัพย์ทางเลือกหรือว่าไปลงทุนที่ไม่ใช่ตลาดอเมริกา rest of the world นั่นเองต้องดูต่อเนื่องแหละค่ะว่าตลาดแรงงานศุกร์นี้แล้วก็เงินเฟ้อวันที่ สิบสี่ มีนาคมจะเป็นอย่างไร ถ้าแผ่วลงก็มีความเป็นไปได้ว่าโอกาสที่ Fed จะขึ้นดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point ก็จะลดลงด้วยค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ